สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมารีวิว อุปกรณ์ช่วยวัดลมสำหรับมอเตอร์ไซค์นะครับ ก็พอใช้แก้ขัดได้ในระดับหนึ่งนะครับ ก็คือเจ้าตัวนี้นะครับ นี่นะครับ อ่าเจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะมีโซลาร์เซลล์นะครับผมไว้รับพลังงานเราจะได้ไม่ต้องชาร์จแบตเองบ่อยๆนะครับ เบื้องต้นเนี่ยเรายังไม่รู้ว่าการใช้งานเนี่ยมันจะทนหรือเปล่า ผมก็เพิ่งซื้อมาใช้นะครับสำหรับเจ้าตรงนี้นะครับก็จะเป็นจุกลม คงไม่หลายๆคนรีวิวไปแล้วล่ะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะมาลองใช้ดูระหว่างการขับนะครับ ว่ามันเป็นยังไงบ้างเนาะ อ่ะ ชึบ ขั้นตอนแรกนะครับ เวลาติดเนี่ยผมต้องบอกก่อนว่า เซ็นเซอร์มันจะทำงานเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเปิดเครื่องมาแล้วเนี่ย โดยการกดปุ่ม บนเนี่ยค้างไว้นะครับ อ่า มันก็จะติดอย่างนี้นะครับ เวลาอะไรพวกนี้เนี่ยมันก็จะยังไม่ตรงนะครับ เพื่อนๆต้องไป ลองปรับกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นลดแสงเพิ่มแสงเนาะ อย่างเงี้ยเป็นแสงน้อย อันนี้เป็นแสงมาก โดยมันจะมีหลายรุ่นนะฮะ อย่างตัวนี้มันเป็นรุ่นแบบประหยัดนะครับ ก็จะมีโซล่าอยู่ข้างบนนะครับ แล้วก็จะมีตัวเครื่อง บางอันก็จะไม่มีโซล่าก็จะถูกกว่าหน่อยประมาณ ร้อยสองร้อย นะครับ หรือของดีๆหน่อยก็จะประมาณ พันห้าร้อย ถึง สามพัน เลยก็จะเป็นเกรดดีกว่านี้ แต่ว่านี้เราเป็นแบบพอใช้เราอยากทดลองใช้แก้ขัดไปนะครับ เพราะว่ารถเราเนี่ยมันไม่ได้มีตัววัดลมให้เหมือนบางยี่ห้อเนาะ รถใหม่ๆเดี๋ยวนี้เนี่ยก็จะมี จุกแบบวัดลมยางมาให้แล้วนะครับ แบบเวลาเราขับเนี่ยเราตั้งไว้ตรงเนี้ยสามสิบสองข้างล่างสามสิบห้า ถ้าเราตั้งไว้มันเหลือยี่สิบสองเนี่ยเวลามันถึงยี่สิบสองเนี่ยมันก็ค่อนข้างแย่แล้วเนาะเราจะได้รู้ตัวทันว่ายางเรารั่วถ้าใครมีกระป๋องอ่าสเปรย์ปะยางรถหรือแทงหนอนเนี่ยเราจะได้ตรวจสอบได้ก่อนนะครับก่อนที่มันจะแฟบไปมากกว่านี้นะ อันนี้เนี่ยเบื้องต้นเนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับถามว่าตั้งค่ายังไงคร่าวๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะบอกวิธีการตั้งค่าคร่าวๆกันกดปุ่มล่างค้างไว้ครับ อ่านี่นะครับอย่างตรงเนี้ย เรากดปุ่มบนก็จะเป็นการเข้าไปเลือกว่าเราจะใช้ตัวไหนอย่างผมเนี่ยใช้เป็น พี เอส ไอ นะครับ ถ้าเราโอเคเราก็กดปุ่มล่างเพื่อไปเมนูต่อไปอย่างองศาเนี่ยเราอยากปรับเป็น ฟาเรนไฮต์ก็ได้แต่เราปรับเป็นเซลเซียสเราก็กดปุ่มล่างเพื่อไปต่ออันเนี้ยอย่างลมยางเนี่ยเราตั้งไว้ที่ยี่สิบสองใช่ไหมให้มันเตือนเราก็กดปุ่มบนแล้วก็เซตไปตามนั้น อันนี้ถ้าเติมเกินสี่สิบมันก็จะบอกเราว่ามันเยอะเกินนะครับแต่ถ้าเราขับจริงๆเราก็รู้แล้วแหละว่าสี่สิบยางเรามันกระด้างเกินนะครับมันไม่นุ่ม เนาะอย่างข้างล่างก็ยี่สิบสอง อ่าได้สี่ถึงเตือน อันนี้ก็จะเป็นองศาที่มันจะเตือนนะครับว่าร้อนเกินอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นค่าค่าของตัวจุก นะครับที่จะจับคู่ ก็เป็นเวลาครับก็จะตั้งอันไหนก็กดอันบนนะครับมันจะเป็นการตั้งโดยกดอันบนโดยการที่จะกดอย่างเดียวเลยไม่มีถอยกลับนะครับก็จะวนจนครบรอบเพื่อที่จะไปตั้งค่าใหม่ นี่นะครับก็จะเป็นประมาณนี้ เนาะ เดี๋ยวผมจะไป อ่าขับดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง ตรงนี้เดี๋ยวผมเพิ่มเติมนิดนึงเนาะ สำหรับอุปกรณ์ที่จับยึดนะครับ ตัวนี้นะมันก็จะไม่มีอะไรมากไขแล้วมันก็จะดันขึ้นมานะครับ เพื่อเพื่อเพื่อปลดล็อกนะครับ แล้วก็จะมีข้างล่างอีกนะครับ ตรงเนี้ย มันก็จะเอาไว้หมุนหมุนเพื่อที่จะดันขึ้นมาให้มันแน่น แต่สำหรับแฮนด์ตัวเนี้ยผมรู้สึกว่ามันไม่แน่น ผมก็เลยต้องไปหายางนะครับ ยางมาลองทำให้มันแน่นนะครับ มันก็จะแน่นอย่างนี้เลยเนาะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยมันสามารถปรับหมุนตรงนี้แล้วก็งอขึ้นงอลงได้ เนาะก็ก่อนหน้านี้เราอาจจะหมุนตรงนี้ให้มันยึดกับตรงนี้ให้แน่นๆก่อน แล้วเราค่อยล็อกตรงนี้อีกทีหนึ่งมันจะดีมากกว่านะครับอ่าก็ประมาณนี้ เอาละครับ เวลาขับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะสู้แดดได้ไหม โอเค นี่นะฮะเวลาขับ ก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับ อ่า จะ อาจจะมีคลาดเคลื่อนนะครับ มีเพิ่มมีลดนะ ถ้ายางมันแน่นเกิน อย่างตอนนี้ผมรู้สึกว่าข้างหลังผมมันแน่นเกิน แบบในคู่มือมันให้ประมาณ สามสิบเอ็ด สามสิบสองเนี่ย แต่เป็น สามสิบหก เนี่ยมันก็อาจจะเยอะเกินเนาะ สามสิบห้า สามสิบหก เนี่ยเราก็ต้องไปปรับลดอีกทีนึงแล้วกัน ก็ปรับให้เหมาะสมครับ อันนี้อยากให้เอาไว้เตือนมากกว่า เอาไว้เป็นมาตรฐานเนาะ จะได้รู้ตัวทันประมาณนี้ครับ อ่ะหลังจากที่ดูผมขับมาแล้วเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแต่สำหรับเจ้าตัวนี้เนี่ยก็ประมาณไม่เกินหกร้อยนะครับ ใครสนใจก็ไป Shopee เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้หน่อยนึงแล้วกัน ไหนๆก็มารีวิวแล้วเนาะก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณที่รับชมครับ